บ่ใส่โชดปลาแล้วตัวนี้
เจอของใหญ่ เฮ้ย เจอของใหญ่
ใช้ของใหญ่นะ
เบิ่ง เบิ่ง
ได้บ่ มีลุ้น มีลุ้น ใส่ละ ปลายัง ปลาบู
ทางนะ ยังอีก
เฮ้ย เอามานี่ ปลาบูนี่วะ ปลาบู ตัวซ้ำเมื่อคืนนี่นั่น ส่ำแขนนะ ไป ปลาค่อ นี่ สเด็ดอยู่พี้ สเด็ดอยู่พี้ ได้บ่ โอ้ ส่ำแขนละ เอ้า อายยังวะ คือซะเลย โอ้ ปลาค่อ โอ้ ปลาค่อใหญ่
ยังไง ยังไง
เป็นเยอะลักเสือไป
ยังไง ยังไง
เฮ้ย ตัวใหญ่ปะ
ยังไงนี่ เขานี่ เขานี่
พอ พอ ยก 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 ยก
เอาเลย เอาเลย อู้ เต็มมะยะมาเลย 20 โล
ชุด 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 ยัง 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 ยัง
ตัวใหญ่ปะ ใส่ ใส่ ใหญ่ตลอด โอ้ ไปแล้ว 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 เฮ้ย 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 เอาเอาสบายเขานะ
มา
ปลาโทรศัพท์เต็ม
โอ้ย เอาปลา โอ้ย เสียดายนะ
ตักกันหน่อยก่อน เอานะ ให้เขาตักก่อน ตักก่อน ไปไหม แผนกลำเลียง เอาเข่งนั่นไป
เอา มันก็จะเบิดไงนะ
อู้
มันจะตาย มันเกี่ยวเกิดเกี่ยวนี่นะ
โอ้ บาทเดียวจะเต็มทางศีล ສຸດຍອດ.
ໂອ້ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີຕົວກີ້ນີ້ເນາະ. ຈັບບໍ່ຢູ່ເວີຍ.
ຈັບແຂ້ງ.
ອັນນັ້ນພະແນກ ພະແນກຄືວ່າ
ພະແນກຄື
ມັນລະອຽດເດີ ແປດຄົນສູ້ກັນບໍ່ລະອຽດແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ກັບບ້ານລະຊົ່ວ. ບໍ່ຈົບທີ່ໃດ ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ໄດ້ກັບບ້ານລະ ບໍ່ຈົບທີ່ໃດ.
ພໍ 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 ລຳລຽງກັບກ່ອນ.